สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับวันนี้พามาชม อี พี ที่สองนะครับการปลูกต้นไม้นะครับต้นใหญ่ขนาดนี้จะปลูกแบบไหนปลูกยังไง มีการพันเกิดขึ้นครับ
นี่ละ เออนี่เออเรียกเรียน
นี่ครับผมโอ้โห คนนี้จะปลูกต้นไม้ครับเนี่ยครับ โดยใช้แมคโครครับ ทำได้ไหมครับเสี่ย
ได้ครับ
ยากไหม
ก็ไม่ยากเลยนะครับ
ต้องใช้ประสบภัยนิดหน่อย โอ้ประสบการณ์นะฮะโอ้โหเสี่ยรีบอกสบายๆใช่ไหม
ใช่
อากี่นาทีเสร็จเนี่ย
อ๋อแป๊บเดียวครับยกตั้งได้ก็ถ้ามันอ่าอยู่ก็กบดินเลย
ยกตั้งได้ก็โอ้โห ห้านาทีได้ไหม
ประมาณสิบนาที
ประมาณสิบนาทีเนาะต้องใช้อันนี้แมคโครใช่ไหมฮะ
ครับผม
รุ่นไหนครับรุ่นนี้
ฮิตาชิร้อยยี่สิบ
ฮิตาชิ ร้อยยี่หรือร้อยสามเป็นสติ๊กเกอร์ร้อยสาม
สติ๊กเกอร์ร้อยสามครับบูมอาร์มพิเศษ
อ๋อ ทำมาพิเศษ
รุ่นรุ่นบูมอาร์มพิเศษ
เอารุ่นมาพิเศษโอ้โหนี่ครับ ฮิตาชิ โอ้มาแล้วครับผม เป็นการมัดครับ มัดเรียบร้อยโอ้มัดอะไรง่ายแท้ อ้าวเสี่ยรีจะปลูกต้นไม้ให้ดูครับพี่น้อง <coughs> โดยใช้แมคโครครับ ว่าประมาณสิบนาทีฮะรอดูว่าสิบนาทีเขาจะทำได้หรือไม่ได้ฮะ ไม่ใช่รายการปลดหนี้นะครับอันนี้ <laughs> โอ้ขึ้นแล้วก็โอ้โหขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ ย่า สิบนาทีจริงไหมคอยดูฮะ แม่ ผ่านไปหนึ่งนาทีกว่าโอ้โหตั้งได้แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ว่าจะล้มหรือไม่ล้ม ตั้งเสร็จนี่จะอยู่ได้ไหม โอ้โห เอา จะอยู่หรือไม่อยู่ครับตอนนี้ อยู่ครับโอ้โห ยืนได้ครับผม แม่ ต้องถอดสเตย์ออกก่อนครับ นี่ครับ โอ้โหได้จริงๆของเขาฮะตอนนี้ใช้เวลาไป จากที่ผมถ่ายคลิปนะฮะสองนาทีสิบหกวินาทีครับโอ้โห ยังเหลือแค่กลบครับตอนนี้ ว่าสิบนาทีจบไหมฮะรอดูเสี่ยรีบอกว่าสิบนาที โอ้โห จริงๆด้วยครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบนาทีนะ มีจอดมีจอด แหมสงสัยสาวโทรเข้า ใช้เวลายกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองครับพี่น้อง โอ้โห อันนี้ย้ายจากตรงทางด้านซ้ายมือครับตรงนี้ ย้ายจากตรงนั้นมาลงตรงนี้ตอนนี้คือ ก็แค่กลบดินนะฮะต้นไม้ต้นนี้ก็ เรียบร้อยครับผมอยู่ในที่ใหม่นะฮะ กลบแล้วครับ สามนาทีเจ็ดวินาทีครับตอนนี้ โอ้โหนี่ไปออกรายการปลดหนี้ได้เลยนะเสี่ยรี <laughs> เอา วิธีการกลบนะฮะก็ นี่ครับสะบัดนิดหน่อย ไม่ยากครับ สะบัดปุ้งเก๋ครับ อยู่ฝั่งนู้นก็ นี่ครับโกยเข้ามา เย้สนามเด จะรอดไหมเนาะต้นไม้ผมเนี่ย <laughs> อันนี้ อี พี ที่สองครับพี่น้อง การปลูกต้นไม้โดยใช้แมคโครครับ เป็นต้นใหญ่นะฮะ คนก็ยกไม่ไหวครับต้องใช้เครื่องจักรนะฮะ และที่ที่สำคัญนะครับก็ต้องใช้ ผู้มีประสบการณ์พอสมควรนะครับ ผู้ที่มีความรู้และก็ เคยนะฮะเคยทำงานมาก่อน เขาก็จะทำได้อย่างสบายๆครับ นี่ครับตอนนี้อยู่ที่สำนักงาน รถแห่เซิงอีสานครับผม นี่ครับ รถแห่ก็จอดอยู่นู้นในโรงจอดรถครับ เป็นรถแห่ของผู้ใหญ่นนท์ครับตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านนะฮะสร้างเนื้อสร้างตัว ปรับพื้นที่นะฮะกะว่าจะให้เสร็จในช่วงของปีใหม่นี่จะทันหรือเปล่า จะได้ฉลองปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่ไปพร้อมเลยฮะว่าอย่างนั้น มาดูกันต่อครับผมเสี่ยรีกับการปลูกต้นไม้สิบนาที ว่าสิบนาทีจบฮะตอนนี้สี่นาทีห้าสิบวินาทีครับผม ทำงานแบบสบายใจว่างั้น <laughs> เออ อ่าสะบัดต่อไป นี่ครับบุ้งกี จบไม่จบสิบนาทีมาลุ้นกันครับผม ไม่ใช่รายการปลดหนี้ฮะ อันนี้เป็นรายการปลูกต้นไม้ <laughs> โอ้โห ไม่ยากและไม่ง่ายฮะสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ก็สบายๆครับพี่น้อง อ้าว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เมื่อกี้ก็ฝนตกครับพี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำฮะ ฝนตกมาให้แล้วคลุกโคลนพอดี ว้า เหลือนิดเดียวครับ เป็นการปลูกต้นไม้โดยการใช้แบ็คโฮครับพี่น้อง โอ้โห เก็บงานอีกหน่อยฮะ ยังไม่สวยว่างั้น อ่าสะบัดต่อไป โอ้ดบเจ๊ก ยังนี่ โอ้ ทำลายต้นกล้วยผมเสียชีวิตหมดครับวันนี้ <laughs> อืม แปดนาทีห้าวินาทีครับ แม่ทำงานแข่งกับเวลา เซีรีบอกสบายๆชิวๆแค่นี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วฮะ งานไม่เร่งนะเอาแบบเนียบๆ ดินยังใหม่ครับก็ถมเผื่อนะฮะเผื่อเผื่อดินยุบนะฮะเดี๋ยวเจอน้ำเจอฝนนะครับ น้ำ โอ้พม่ามาจากไหนเนี่ย เออ ปากดะโคกระนองด้วยนี่
เดี๋ยวขับรถเอาใหญ่ขับรถ เสร็จงานแล้วขับรถก่อน
<laughs> เออมีภูครับมีภู เอ้า เสียรีจบงานแล้วครับผมที่เก้านาทีสิบเจ็ดวินาทีครับผม แม่ถือว่าสำเร็จนะฮะตามที่เขาพูดจริงๆ โอเคนะครับ ไม่เบากันเลยทีเดียว และก็เขากำลังจะมากลบหลุมเก่าครับผม ตัวนี้คือหลุมเก่าที่ ที่ขุดต้นไม้ออกไปฮะ ต้องมากลบครับเพราะมันเป็นทางเข้าออกครับ กลบไม่ดีรถแห่ติดนะครับตอนนี้ โอ้ ใช่ใช่ใช่ เอ่อมีเศษกิ่งไม้ครับผมที่หัก ลงมา อ่ะ วันนี้ก็ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นครับผม การปลูกต้นไม้ต้นนี้ครับผม เรียบร้อยขุดมาจากหลุมนี้ครับกำลังกลบครับ ปลูกเสร็จเรียบร้อยเสี่ยรีทำได้ครับผมสิบนาที จบไปที่เก้านาทีกว่าฮะ ไม่ถึงสิบนาทีครับพี่น้อง นี่ครับเทรลเลอร์ก็ถอยมารอแล้วครับผม เดี๋ยวจะส่งงานละ ขับโดยหมีภูนะฮะ <laughs> อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับผมปลูกต้นไม้เรียบร้อย ตรงตามเวลาที่คำนวณเป๊ะนะ และก็คลิปนี้ครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม มีงงมีงานติดต่อแมคโครนะครับก็สามารถติดต่อได้กับเสี่ยรี หรือว่าติดต่อทาง ผู้ใหญ่นนท์ก็ได้ครับผม ขุดดินนะฮะถมที่นะฮะขุดสระลอกนา หรือว่าวางท่อนะครับได้หมดเลยอ่ะสอบถามมาที่เบอร์ผมก็ได้ เบอร์เสี่ยรีนี่ไม่ทราบ เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หนึ่ง สาม หก หก แปดครับผม ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หนึ่ง สาม หก หก แปดนะฮะติดต่องานมาทางผู้ใหญ่นนท์ได้เลยฮะเดี๋ยวผมประสานให้ครับผม ราคามิตรภาพแน่นอนฮะในส่วนของ ทีมงานแมคโครสายจกแห่งบ้านใหม่นะครับบ้านใหม่ตำบลสาแหวงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ